สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กันบูธ เอ็ม จี นะฮะคลิปก่อนนั้นผมก็พาดู อี เอส แบบเต็มๆกันไปแล้ว ตอนนี้คลิปนี้เราจะพาเดินชมกันนะครับว่าที่บูธ เอ็ม จี นั้นมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นนะครับสเตชันวากอนนะ ก็จะเป็นยาวๆอย่างนี้เลย ก็ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะตัวนี้ ถ้าดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี แซด เอส ev นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย ราคาประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับสำหรับตัว ท็อปนั้นมีหลังคา panoramic sunroof ให้ด้วยสำหรับคันนี้ อันนี้คันนี้จะมีพื้นฐานเป็นน้ำมันนะ คันนี้ก็พื้นฐานเป็นน้ำมันเหมือนกันสำหรับตัว อี เอส นะครับ แล้วก็จะมีตัว เอ็ม จี รถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นพื้นฐานรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับนู้นเลยจะเป็น เอ็ม จี สี่ Electric นะครับ เรามาดูกันรุ่น เอ็ม จี สี่ Electric แล้วก็ถ่ายรีวิวกันแบบเต็มๆไปแล้วนะสำหรับ เอ็ม จี สี่ Electric นะ คันสีฟ้าคันโน้น อี เอส คันสีแดง สีแดงโคตรสดอ่ะ ปะเรามีอีกคันหนึ่งที่ เอ็ม จี เอามาโชว์กันนะครับ เรามาดูกัน MAXUS เก้า นะครับ โอ้ MAXUS นะตัวเนี้ย ติดโลโก้ เอ็ม จี เรียบร้อยแล้ว อุ้ย เอามาขายปะเนี่ย แต่ว่าเอารถมาโชว์แล้วนะครับ จะเป็นรถ เอาสไตล์แบบเหมือนรถตู้นะ เออ เป็นรถตู้ โอ้ดูด้านหน้าสิ คิดว่าเป็นไฟฟ้านะร้อยน่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ ดูจากที่เราเห็นนะฮะ นี่ตัว MAXUS เก้า เลย นี่ไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้นะครับ อืม นี่ไฟหน้าเป็นแบบ เลนโปรเจคเตอร์นะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เนี่ยมีช่องดักลมให้มันจะมีเรดาร์ให้ด้วยนะครับ ขอบชายด้านล่างนั้นจะเป็น อ่า สีโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้ เรามาดูที่ด้านหน้านะ นี่ยังเป็น MAXUS อยู่นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยขวาแล้วอะ ล้อแม็กนี้จะเป็นมันจะเป็นขนาด สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้ล้อแม็ก สิบเก้า นิ้ว โอ้ จะพามาดูกันรอบนะฮะ มาดูกัน ข้างในกัน เฮ้ย ของประตูมันเบาเฉยๆดันคือมาเลยอะ นี่ข้างในจะเป็น ฮะประตู ประตูสไลด์ออโต้นะฮะ นี่ข้างใน โอ้โห เบาะเป็นแบบเบาะไฟฟ้าให้ด้วย มีดันหลังให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นี่โอ้ บูหนังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นหนังหมดเลย ครับ นี่เป็นหนังหมดเลยนี่คือ MAXUS นะ แต่เปลี่ยนโลโก้ด้านหน้าเป็น เอ็ม จี แล้วแต่ว่าพวงมาลัยกับล้อแม็กยังเป็น MAXUS อยู่นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งในเครือ เอส เอ ไอ ซี นะครับ แต่ไม่รู้ว่า เอ็ม จี จะนำเข้ามาไหมนะคันนี้ นี่พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับ จอก็จะเป็นแบบสองจอ วัสดุโอ้เป็น บุนุ่มหมดเลยอ่ะ ที่ข้างบนก็บุนุ่ม เออ นี่ช่องวางแก้วนงแก้วน้ำให้นะครับ เยอะมากใหญ่มากช่อง ตรงกลางก็มีครับสองจุด มี wireless charge ให้ด้วย ชั้นวางเงินแบบแบ่งเป็นสองชั้นนะ กระจกตัดแสงด้านหลังอะเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ นี่ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟ ผมเชื่อว่าฝั่งนู้นก็น่าจะมีแล้วนะครับ มีซันรูฟให้ ล้อด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกัน ดิสเบรกขนาดใหญ่มากอ่ะ เฮ้ย ใหญ่มาก ดิสเบรกหลังอ่ะ เออ ยางด้านหลังก็เป็น สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะติดโลโก้ MAXUS อยู่ นี่เป็นทรงอย่างนี้เลยนะครับ ปิดประตูให้ดูกันแบบ กว้างๆนะ เราพาดูแบบกว้างๆเลย ลองถอยออกมาดูนะฮะ แบบกว้างๆ นี่ กว้างๆรถก็จะเป็นทรงอย่างนี้ครับ แบบทรงยาวๆ เดี๋ยว เราลองมานั่งดูด้านหน้ากันนะครับสำหรับตัว MAXUS ตัวนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ อ่า ของเยอะหน่อยนะ อ่า โอ้ย ท่านผู้ชมครับ นั่งสบายมาก เข็มขัดนิรภัยนี้ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ พวงมาลัยนี้ ปรับได้สี่ทิศทางนะเฮ้ย อ๋อ โอ้ย แล้วก็ปุ่มสัมผัส อ๋อ มี power outlet ให้หนึ่งช่อง มี ยู เอส บี Type A ให้สองช่องนะครับ เออ คันนี้ต่อ Apple CarPlay ได้แล้วนะ อุ้ย จอลื่นมากอะ เวลาพวกปุ่มเปิดปงเปิดองเปิดแอร์อะ เราสัมผัสเอานะนี่ ดูดิ สัมผัสเอา มี power outlet ให้ มี ชาร์จไร้สายให้ ช่องวางแก้วน้ำ นี่ท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้เลย อ่า ดูดีมาก ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้นะฮะ ตรงนี้ มีสลูปให้ นะ มีช่องวางของในด้านล่างนะครับ เป็นแบ่งเป็นสองชั้นเนาะ นี่ก็จะเป็นจอบริเวณด้านหน้า มีพวงมาลัย เขียนว่า MAXUS เลยนะครับ มี แอร์แบ็ก ให้ เนาะ เดี๋ยวเรา ลงรถกัน ประตูปิดง่ายมากอะ ชอบมากประตูปิดง่าย เรามาลองนั่งด้านหลังดูนะครับ
การจัดเก็บห้องโดยสารภายในเนี่ย
เฮ้ย อึ๊บ
แต่ว่าก็โดนกินให้ในเรื่องตำแหน่งของตัวเบาะครับตำแหน่งเกี่ยวกับว่า
โอ้โห
ตัวซีททางด้านตอน
โอ้ นี่
วิธีการดึง
panoramic sunroof มีด้านหน้าให้ มีด้านหลังให้ด้วยนะครับ ตรงนี้
เชือกอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนดึง
นี่
แล้วยกขึ้นครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดหลังคา
คือเองได้ขนาดนี้เลยนะเยอะมากๆครับ แล้วก็
นี่ครับ อ๋อ กดตรงนี้ พวกปรับองค์ปรับแอร์ มีปรับแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ มีที่เหยียบตรงนี้ให้
แล้วก็ปรับระดับของตัวเบาะได้แต่ว่าเวลาดึงเนี่ย
เนาะ มีให้ แล้วมี มีปลั๊กชาร์จ
เป็นห่วงอยู่นิด
มีปลั๊กชาร์จตรงนี้ให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าปลั๊กชาร์จนี่ยังไม่ใช่แบบไทยนะ น่าจะเป็นแบบของจีนอยู่นะครับ อ่า เวลาคนขับซิ่งนะ
เกี่ยวทำให้คนนั่งรู้สึก
เฮ้ย
ได้อันเนี้ยอาจจะต้องหา
ปรับไฟฟ้าได้นี่พอคนขับซิ่ง
วิธีติดหรือว่าหากลไกปลดล็อกแน่นนะเพราะว่า
จับอย่างเงี้ย มั่นใจขึ้นนะครับ
ลองปลดล็อก
อ๋อ
มันไม่แน่นเลย
<laughs> ปรับไฟฟ้าให้นะครับ
อันเนี้ยเสียดาย
ตอนนี้มีอุ่นเบาะให้ด้วยนะครับมีปรับ
เราลองดึงมาให้ดูเต็มๆว่าเป็นอย่างไร
ความเย็นเบาะให้ด้วยนะครับ
ดูระดับของเขา
วางแขนไม่ค่อยสบายว่ะ
เยอะจริง
แต่มีสองด้านให้นะเนี่ย
ขานั่งนั่งสบาย
อ่า
ดีมากๆเลยครับ
แต่เบาะ
แล้วก็เดี๋ยวเราลองพับดู
ถือว่านั่งสบายนะ แต่วางแขนไม่ค่อยสบาย แต่เวลาเอียงแล้ว
พับง่ายๆครับก็ดึงเข้าหาตัวแล้วก็
มันสบายนะเนี่ย
ดันเข้าไปเลยแบบนี้
เนาะ
ง่ายมากๆด้านหลังก็จะมีไฟให้นะครับ
โอ้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเรา
แล้วก็ ระดับการ
ไปดูบริเวณด้านหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไร
มันมีระดับที่
อ่า ดูแบบออโต้นะ นี่เรามาดูกันที่ด้านหลังกันครับ ด้านหลังนี่ดูดิ โอ้ไฟท้ายสวยมาก ไฟท้ายแบบลากยาวเป็น light guiding ลากยาวเป็นบาร์ลากยาวนะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะหักลงไปอย่างนี้นะ นี่ไฟ เลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟถอยก็เป็น แอล อี ดี เอ็ม จี แล้วแต่ว่า เฮ้ยยังเขียนว่า เอส เอ เอ ซี Motor กับ MAXUS เก้า อยู่เลยอ่ะ หรือว่าตอนนี้จะเป็นชื่อรุ่น MAXUS เก้า เลยนะครับ แต่ตามที่จีนนั้น มันเป็นชื่อยี่ห้อ MAXUS นะ อ่า ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีกล้องมองหลังให้ คันนี้น่าจะมีกล้องมองรอบคัน โอ้โห สูงไปไหนวะเนี่ย คือพับแล้วเก็บของได้นะครับ แต่กินพื้นที่เยอะมาก คือที่ที่เก็บของได้จริงๆมีตรงนี้นะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แต่ว่า เก็บของนี่น่าจะเก็บของสูงไม่ค่อยได้นะ เอาวางไว้ตรงบริเวณด้านหน้านั้นน่าจะได้ อ่า โอเค มันอาจจะทำให้เพื่อนั่งสบายขึ้นแหละครับ นี่พับแบบหกสิบสี่สิบด้วยสำหรับด้านหลังนะ แล้วเราดึงตรงนี้นะ อันนี้เหมือนโดนดึงไปด้วยเนี่ย พับลงไปนะครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ เนาะ มาดูปิดด้านหลังนะครับ โอ้ ดันแรงมากอะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential ด้วยนะ มันจะไล่อะ อย่างเช่นเราจะเปิดขึ้นนะ เนี่ย เออ เป็นแบบ sequential เรากดใหม่อีกรอบนึง นั่นปิด นี่เป็นแบบ sequential นะครับ นี่ด้านหลังก็มานี่เลย มีไฟปัดน้ำปัดน้ำฝนหลังให้ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่ เซ็นเซอร์ด้านหลังนั้นมีให้มา สี่ จุดนะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด นี่ ตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะครับ บริเวณด้านล่าง เออ เนี่ยนะ สุดๆอะคันเนี้ย โอ้โหนี่แต่โครเมียมนี้ใหญ่ไปหน่อยนะเนี่ย ใหญ่มาก มันเชื่อมต่อกับตรงนี้เลย เชื่อมต่อกับบริเวณกระจกหลัง กระจกหลังนี่โอ้โหยามบานใหญ่มากอะ โคตรใหญ่ ใหญ่ทั้งคันเลย เออ เอามาโชว์นี่เอาเข้ามาขายปะเนี่ย เราต้องรอดูกันนะครับว่า เอ็ม จี จะเอาเข้ามาขายไหมสำหรับคลิปนี้ AkeyAllreview ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ